จันทร์สวยมาก
สวยมากเลยชัดดีเนาะ เจ้าเลย
สวัสดีคุณเอพลัสนะครับสวัสดีคุณยุพินสวัสดีคุณแดนซิงเกอร์นะ
FC ช่องไม้ชัดมากเลยดวงจันทร์
คุณ VDCS สวัสดีนะครับแอดมินโนตตอนนี้ชัดแล้วอ้าวเหรอครับผมเป็นอย่างไรบ้างฮะท่านอื่นเป็นอย่างไรบ้างชัดเจนไหมครับชัดขึ้นหรือยังครับชัดขึ้นหรือยังครับ
มาอีกแล้วนะคะดวงจันทร์นะคะ ปรากฏการณ์อีกแล้วนะคะดวงจันทร์นะคะ ขึ้นสวยงามมากเลยนะคะ
จันทร์สวยมากเลยวันนี้นะครับ
โอ้พระจันทร์สวยงามมากนะตอนนี้นะฮะ
ยังไม่เป็นวันพระใหญ่นะคะเพราะว่าพรุ่งนี้ วันนี้13ค่ำอยู่ค่ะ แต่ก็นี่ค่ะ
สวัสดีทุกท่านนะครับตอนนี้นะ
สวยงามนะคะ
ขึ้นตรงปลายยางพอดี
การรับชมเป็นอย่างไรบ้างชัดขึ้นแล้วกด1นะครับยังเบลออยู่กด2นะครับผม
ค่ะ
ชัดขึ้นแล้วกด1ยังเบลออยู่กด2นะวันนี้เสาสัญญาณมีปัญหานะครับทุกคลื่นทุกค่ายทุกช่อง
เห็นไหมคะดวงจันทร์นะคะวันนี้เป็นดวงจันทร์นะคะ
มีปัญหาหมดเลยมันจะเบลอ
สวยค่ะ
ขึ้นแล้ว
ใกล้ค่ำแล้วนะคะ ตอนนี้เห็นไหมคะ ดวงจันทร์
ต่อมา
สว่างขึ้นแล้วแต่ยังไม่สว่างเท่าใดนะคะ ค่ะ คลิปนี้นะคะอยู่กับแม่บุญถิ่นกกอกนะคะ
สวัสดีคุณเฉลิมครับผมสวัสดีครับคุณปาริตาชัดขึ้นแล้วขอบคุณครับ
เห็นไหมคะนี่ค่ะ พระจันทร์นะคะยังไม่เต็มดวงเท่าไหร่นะคะแต่ก็ขึ้นอีกแล้วนะคะ
ช่างคงรำหรือตอนแล้ว ไม่เห็นนะครับตรงนี้ไม่เห็นช่างพงรำ
งามนะคะ เป็นดวงจันทร์นะคะ วันนี้13ค่ำนะคะ
ชัดขึ้นแล้วกด1นะครับการรับชมเป็นอย่างไรบ้างครับเนื่องจากวันนี้เสาสัญญาณมีปัญหาคุณไพศิลป์บอกว่าชัดขึ้นแล้วนะครับผม
นี่ค่ะเป็นขึ้นตรงสวน ยางนะคะ
ฟุกเอ็กซ์ตร้านันทวีนะยังไม่ชัดคุณปิ่นชัดแล้วคุณน้อยชัดแล้วนะครับขอบคุณครับผม
มันก็สว่างขึ้นอยู่นะคะ อ๋อสวยงามอยู่นะคะ
อ๋อตอนนี้ชัดขึ้นแล้วนะขอบคุณครับคุณขอบคุณชัดขึ้นแล้วคุณไพศิลป์ชัดขึ้นแล้วคุณฟุกบอกว่าชัดขึ้นแล้วนะฮะ โอเค
เป็นบรรยากาศนะคะ ตอนค่ำคืนนะคะ ก็สวยงามอยู่นะคะนี่ค่ะ ด้านนี้ก็จะเป็นสวนยางนะคะ นี่ค่ะเป็นบ้านบ่าวต้นฮักนะคะ ค่ะ ก็จะมีพระจันทร์ขึ้นแล้วค่ะ
วันนี้รับหรอ รับอะไรฉลองอะไร
สวยงามนะคะ พระจันทร์สวยค่ะ วันนี้ก็สวยนะคะ แต่ไม่เป็นปรากฏการณ์เหมือนก้อนเมฆเมื่อคืนนะคะ แต่เป็นพระจันทร์นะคะ
ตัวที่ส่งห้องเย็นบ่ ห้องเย็นเขาก็ส่งห้องเย็นก็ได้
เห็นไหมคะ ฟ้าก็แลบอยู่นะคะ มาชมนะคะ ถ้าจะสว่างกว่านี้ก็คงจะสวยงามนะคะ เห็นไหมคะ ก้อนเมฆก็มีนะคะ ค่ะ ค่ะ สวยงามนะคะ เห็นไหมคะ จะดูการดูไปเรื่อยๆนะคะ เป็น ก้อนเมฆเป็น สวยงามนะคะ เป็นรูปอะไรเนาะแบบนี้
เดี๋ยวหมอหนุ่มถึง2 ล้านเมื่อไหร่หมอหนุ่มจะรำนะ
มาแม่มาแม่พ่อเดี๋ยวมาแม่
สีสันนะคะ
มาล่อ
เสียแล้ว
แสงทองครับ
งามมากเลยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ